ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน
สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค อนิจจวรรคที่5 46 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงที่เป็นของไม่เที่ยง คืออะไร คือ ลิ้น รส ลิ้นวิญญาณ ลิ้นสัมผัส เป็นของไม่เที่ยง แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะลิ้นสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นของไม่เที่ยง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในลิ้น ทั้งในรส ทั้งในลิ้นวิญญาณ ทั้งในลิ้นสัมผัส ทั้งในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะลิ้นสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดังนี้ การสมัยในพระองค์ทรงประทับ เชตวันนับอนาถบิณฑิกะถวายไทย สาวัตถีนามเรืองเมืองศิวิไล สวนไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นชื่นร่มเย็น ปรารภธรรมนำภิกษุสู่การให้ ธรรมองค์ไทยในสัตว์จริงสิ่งสู่เห็น ธรรมปฏิบัติขัดเกลาจิตสถิตเย็น ธรรมสู่เห็นเย็นสู่ รู้แจ้งมา ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ ธรรมดาได้ลิ้นให้ไม่เที่ยงหนา รสนั้นให้เป็นได้ปัจจัยพา วิญญาณหนาจิตลาพาเหตุไป ลิ้นนั้นได้ในสัมผัสจัดส่งสู่ สุขทุกข์อยู่ในธรรมเวทนาให้ อทุกขมสุขเวทนาพาเป็นไป เหตุปัจจัยลิ้นได้สัมผัสมา ภิกษุใดได้สดับนับเบื่อหน่าย จิตวางคลายในลิ้นสู่รสหา ว่างสุขทุกข์อทุกขมสุขเวทนา ปล่อยวางลา ลิ้นพาไม่เที่ยงไป จิตเบื่อหน่ายเพราะคลายในกำหนัด จิตปล่อยวรัตญาณรู้สู่พ้นให้ จิตพ้นชาติพรหมจรรย์อยู่จบไป จิตเสร็จให้ในกิจธรรม นำสิ้นแล